สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง ดอกกุหลาบใต้โลงศพ เรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ เกิดขึ้นกับผม และพ้องเพื่อน ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีที่แล้วครับ ขณะที่พวกผมนั้น เรียนอยู่ปวชปี 3 เวลาไปไหนมาไหน พวกเราก็จะไปกันแค่3คนครับ พอเจอสาวๆก็ย่อมมีแซวมีมองกันเป็นปกติครับ และทุกครั้งหลังเลิกเรียน พวกผม ก็จะอยู่กันที่ศูนย์รถยนต์เก่า และห้างตะวันออกพลาซ่า วันนั้นนะครับ เป็นวันหนึ่งในฤดูฝน มีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งเสียชีวิต โดยอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้ววันนี้ เป็นวันที่จัดงานศพเป็นวันสุดท้าย เป็นวันเผาศพเพื่อนในห้อง พวกผม ก็เลยตั้งใจ ที่จะไปเผาศพเพื่อนกันนะครับ แต่ มีเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อพัน ได้สืบข่าวมาว่า ในวันนี้จะมีสาวอาชีวะคนหนึ่ง ที่เขาหลงรักอยู่ มาเดินเที่ยวซื้อของที่พลาซ่า ผมก็สงสารเพื่อนนะครับใจก็อยากจะดูสาวกับเพื่อนเหมือนกันแต่ว่างานศพก็ต้องไป เลยตัดสินใจไปงานศพ และรีบไปวางดอกไม้จันทร์บนเมรุ ไหว้ศพเพื่อนแล้วรีบลงมา พันนะครับขึ้นเป็นคนสุดท้าย พอมาลงมา มันก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมกับเบียร์นั้นจะไปรอที่รถ เจ้าพันนะครับหายไปประมาณ 10-15 นาที มันก็เดินกลับมาเปิดประตูรถมานั่งที่เบาะหลังพร้อมกับพูดว่า เอาออกรถได้เลย เดี๋ยวสามเชยคนนั้นเขาจะรอข้า ผมก็เจ้าเบียร์นะครับก็หัวเราะกัน ขับรถออกมาได้สักพัก ก็มีเรื่องแปลกครับ ผมได้กลิ่นอะไรบางอย่าง เลยพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยพวกมึงได้กลิ่นอะไรไหมวะ กลิ่นเหมือนดอกไม้เลย เบียร์นะครับหันมามองหน้าผมทำท่า เหมือนจะดมอะไรสักอย่างครับแล้วพูดว่า เออว่ะ ข้าได้กลิ่นเหมือนดอกกุหลาบ แต่พันนะครับก็พูดแทรกขึ้นมา แม่พวกมึงเนี่ยจมูกดีเหลือเกิน ถือดอกไม้จันทร์กันมาแท้ๆยังบอกว่าหอมดอกกุหลาบได้ไงกันวะ เราก็ได้แต่มองหน้ากันครับขับรถไปถึงหน้าพลาซ่าเวลาประมาณ 5 โมงเย็น เบียร์เอารถไปจอดที่โรงจอดรถ คราวนี้นะครับกลิ่นดอกกุหลาบนั้นก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนครับผสมกับกลิ่นธูป พอผมหันมองหน้าเจ้าเบียร์ แล้วถามเจ้าพันว่า ไอ้พัน มึงไปทำอะไรมาหรือเปล่าตอนอยู่ที่วัดน่ะ พันก็บอกผมมาว่า ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดไม่ใช่เหรอ พวกผมนะครับลงจากรถแล้วเดินไปในพลาซ่าโดยที่พันนะครับได้เดินตามหลังพวกผม ในพลาซ่านะครับมีสาวๆเยอะมาก น่ารักทั้งนั้น สายตาของพวกเราก็สะดุดไปที่สาวคนหนึ่ง ใส่ชุดอาชีวะ ผิวขาวหน้าตาจะคล้ายลูกครึ่ง หันมาสบตากับเราสามคนนะครับ เจ้าพันก็เลยพูดว่านี่ละมั้ง ที่เขาเรียกว่าดาวอาชีวะ ผมเลยบอกกับพันไปว่า เราคงได้ไปแค่มองละมั้ง อย่างพวกเราน่ะ คงไม่มีทางจะได้เขาเป็นแฟนหรอก เจ้าพันมันก็ยิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์พร้อมกับพูดว่า เออ ข้ามีวิธีของข้าแล้วกัน ข้าจะทำให้เขานั้นน่ะมาสนใจข้าให้ได้ เดี๋ยวพวกเองดูแล้วกัน ผมกับเบียร์นะครับได้แต่ส่ายหัว แต่เธอคนนั้นนะครับอยู่ในโซนของชุดชั้นใน พวกผมก็เลยไม่กล้าเข้าไปทัก แต่จู่ๆเจ้าพันนะครับ ก็เดินเข้าไปหาเธอเลยครับเธอคนนั้นได้หันมามองหน้าพันแล้วก็ยิ้มให้ พันเอากระเป๋าสะพาย มาลูดซิปออกครับ และหยิบดอกกุหลาบดอกหนึ่งเป็นช่อเล็กๆยื่นให้เธอ ทีแรกเธอก็ไม่กล้ารับนะครับ แต่พอเจ้าพันพูดอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง เธอจึงรับไว้ พอดีกับเพื่อนๆเธอมาครับ เจ้าพันก็เลยเดินกลับมาหาพวกผม เบียร์นะครับเกิดความสงสัยก็เลยถามพันไปว่า พัน เฮ้ยมึงไปเอาดอกกุหลาบมาจากไหนเนี่ย พันได้บอกว่า ซื้อมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วพอรู้ว่าจะต้องมาที่นี่วันนี้ แล้วพวกผมนะครับ ก็หันไปมองหน้าสาวคนนั้น แต่สาวคนนั้นนะครับก็กำลังเดินลงไปกินข้าว ที่ร้านอาหารตามสั่งที่เป็นร้านประจำของพวกผม ซึ่งก็แน่นอนว่า พวกผมก็จะไปนั่งตรงข้ามกับเธอพอดีครับ ช่อดอกกุหลาบของเจ้าพันนั้นก็วางอยู่กลางโต๊ะของสาวคนนั้น สักพักนะครับเบียร์ก็สะกิดผม เลยหันไปมอง ผมเลยถามเบียร์ไปว่า มีอะไร เบียร์บอกผมว่า เฮ้ย ลองมองถัดจากโต๊ะสาวอาชีวะไปดูสิ ผมนะครับก็มองไปตามที่เพื่อนพูด และสิ่งที่ผมเห็นนั้นก็คือ ผมเห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ ใส่ชุดโรงเรียนหญิงล้วนที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัด สายตาของเธอนั้นนะครับจ้องมองมาทางพวกผมแบบโกรธแค้นมาก แต่เมื่อผมนะครับสังเกตดีๆก็เหมือนว่าเธอนั้นไม่ได้มองผมนะครับแต่เด็กคนนั้นได้มองอยู่ที่เพื่อนผมคือเจ้าพันธุ์ ผมเลยดึงแขนเบียร์ออกมานะครับแกล้งทำเป็นว่าจะมาคุยกับป้าเจ้าของร้าน แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับเด็กผู้หญิงคนนั้น กำลังมองเจ้าพันธุ์อยู่จริงๆผมสองคนจึงรีบเดินกลับมาหาเจ้าพันธุ์นะครับ แล้วถามมันว่า เฮ้ยพันธุ์ รู้จักเด็กคนนี้ไหม แต่พอเจ้าพันธุ์จะหันกลับไปดูนะครับ เด็กคนนั้นก็หายไปแล้ว ผมก็แปลกใจนะครับเพราะเวลาไม่เกิน2 นาทีนั้นเด็กคนนั้นจะหายไปได้ยังไง เจ้าพันธุ์เลยบอกว่า เอาอีกแล้วนะมึง ตั้งแต่ไปสักลิงอะไรมาเนี่ย เห็นนู่นเห็นนี่ตลอดแต่กลายเป็นคนเห็นผีแล้วหรือไง พอออกจากร้านนะครับ เราก็ขับรถไปส่งพันก่อน และสิ่งที่ผมเห็นเหมือนกันกับเบียร์นะครับคือเด็กผู้หญิงคนนั้น ได้นั่งอยู่ในศาลารอรถ ทุกศาลาที่ผมผ่านไปเลยนะครับ และหันมามองดูเจ้าพัน แล้วผมกับเบียร์ก็หันหน้าไปมองดูเจ้าพัน เจ้าพันก็ได้หลับซะแล้ว กะว่าจะปลุกมันขึ้นมาดูด้วยซะหน่อย พอถึงบ้านเจ้าพันก็เลยปลุกให้มันลงรถนะครับ แต่เบียร์ก็ได้พูดขึ้นว่า พัน ข้าถามจริงๆเหอะ ไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเปล่าบอกด้วยนะ ถ้าไม่อยากบอกคืนเนี้ยก็ให้สวดมนต์ด้วยนะ พันก็ไปยักหน้านะครับแล้วเดินเข้าบ้านไป แต่เบียร์ได้บอกกับผมว่า พันมันต้องไปทำอะไรมาสักอย่างแน่ๆ ผมเลยบอกว่าเอา แล้วเราจะทำยังไงกัน แล้วเบียร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะไปบอกดงแดน ให้สวดมนต์ช่วยมันอีกทาง หลังจากกลับบ้านนะครับผมก็อาบน้ำนอนปกติ พอถึงตอนเช้าผมก็มาโรงเรียนตามปกติครับ ก็มาเจอพันนั่งตาลอย เลยเข้าไปถามมันว่าเฮ้ยเป็นอะไร มันบอกผมว่า โอ้เมื่อคืนเราไม่ได้นอนเลย สักพักนะครับเบียร์ก็เดินมาหาผมกับพัน แล้วก็เอาฝ้ายสีขาวนะครับมาคล้องที่คอพัน แล้วพูดว่า ไอ้พัน ข้าถามจริงๆเหอะ เมื่อวานไปทำอะไรมาหรือเปล่า บอกข้าได้ไหม เจ้าพันก็นั่งเงียบไปสักพักนะครับ แล้วก็เล่าความจริงให้พวกผมฟังว่า เมื่อวาน ตอนที่จะกลับจากวัด ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ พอดีไปเจองานศพอีกศาลาหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าคนในงานศพนั้นไปไหนกันหมดนะครับ บังเอิญ มันได้มองเห็นดอกกุหลาบช่อเล็กๆครับ วางอยู่ใต้พวงหรีดบริเวณโลงศพ เจ้าพันนะครับ เลยเดินเข้าไปหยิบดอกกุหลาบนั้นมา หวังว่าจะเอาไปให้สาวอาชีวะนั่นแหละ แล้วผมก็ย้อนถามเจ้าพันไปว่า อ้าวแล้วเมื่อคืนทำไมไม่นอนล่ะ เจ้าพันก็บอกกับพวกผมว่า ในตอนดึกนะครับขณะที่มันกำลังจะเคลิ้มหลับนั้น มันได้ยินเสียงคนเดินบนหลังคาบ้านนะครับ แล้วก็เอาเล็บกรีดฝาบ้าน พร้อมกับเสียงพูดว่า ดอกไม้เขาเอามาไหว้ศพกู ผมกับเจ้าเบียร์นะครับได้ฟังดังกล่าว ก็เลยบอกมันไปว่าเฮ้ยแต่งั้นวันเนี้ยเราลาครูไปซื้อดอกไม้ไปคืนเขาดีกว่าไม่งั้นน่ะเขาเอามึงตายแน่เลยพัน พอเบียร์พูดจบนะครับสักพักหนึ่งนะครับมาสเตอร์ ก็เดินเข้ามาหาแล้วบอกว่า อ้าวสัมพันธ์ มีคนมาหาหน้าโรงเรียนน่ะ สวยซะด้วยนะ เจ้าพันนะครับ เลยชวนพวกผมให้เดินออกไปดูว่ามีใครมาหา ก็ปรากฏว่าเป็นสาวอาชีวะคนนั้นมากับเพื่อนๆเขาครับ ผมก็แปลกใจครับ ว่าทำไมมาหาเจ้าพัน แต่พอสาวอาชีวะคนนั้นเจอหน้าเจ้าพันเท่านั้นแหละครับ เธอก็ขว้างช่อดอกกุหลาบช่อนั้น ที่เจ้าพันให้เมื่อวานนั้นใส่หน้าเจ้าพันเลยครับ ด้วยความโมโหแล้วบอกว่า เธอไปขโมยของใครมาให้เรา เมื่อคืนน่ะเขามาทวงเราทั้งคืนเลยในฝัน เรากลัวมากเลยนะ แล้วเธอคนนั้นก็ร้องไห้ออกมาครับเบียร์เลยบอกว่าไม่ดีแล้ว งั้นเอางี้พวกเราไปวัดด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ ไปขอขมาเขาด้วยกัน พอพวกผมนะครับขับรถไปถึงวัด เจ้าพันก็พาเดินไปที่ศาลานั้นนะครับ พอถึงศาลาดังกล่าวสาวอาชีวะคนนั้นถึงกับนั่งกองกับพื้นครับ ส่วนผมกับเบียร์นั้นก็หน้าถอดสีกันเลยเพราะภาพหน้าโลงศพนะครับเป็นคนคนเดียวกันกับที่นั่งมองพวกผมในร้านข้าวเมื่อวานแล้วก็เป็นคนเดียวกันกับในฝันของสาวอาชีวะคนนั้นด้วยนะครับ และในขณะที่ผมกำลังตกใจกันอยู่นั้นนะครับบังเอิญก็มีหลวงตาท่านหนึ่งนะครับเดินออกมาพอดี พวกผม เลยนิมนต์ให้ท่านไปสวดขอขมา ท่านยิ้มให้นะครับ แล้วให้เจ้าพันไปนั่งหน้าโลงศพคนเดียว แต่สิ่งที่ผมเห็นพร้อมกันก็คือ เจ้าพันนะครับเหมือนถูกอะไรบางอย่างตบหัวตบหน้า แล้วสักพักนะครับหลวงพ่อท่านเลยบอกว่า พอได้แล้วสีกา แค่นั้นก็คงจะหลาบจำกันแล้ว เจ้าพันนะครับหันหน้ากลับมามองทางผม ด้วยเลือดกบปาก และที่สำคัญก็คือ ฟันหน้านะครับได้หลุดไปหนึ่งซี่กลายเป็นคนฟันหลอไปเลยครับ ผมไม่รู้ว่าจะขำหรือสงสารมันดี พอดีนะครับญาติของคนตายก็กลับมาพอดีเลยเข้ามาถามว่ามีอะไรกัน เจ้าพันนะครับเลยเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับญาติฟัง พร้อมกับยกมือไหว้ขอโทษ ดีนะครับที่ญาติคนตายนั้นเขาไม่ได้ถือสาอะไร แต่เตือนว่าคราวหลังอย่าทำแบบนี้อีก ซึ่งก็ได้ผลครับ หลังจากวันนั้นนะครับความห่ามหรือความพิเรนของเจ้าพันนั้น ก็แทบจะไม่มีให้พวกเราเห็นอีกเลย ก็จบลงไปนะครับสำหรับดอกกุหลาบใต้โลงศพ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่องฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับและสำหรับคืนนี้ ขอให้เพื่อนๆหลับฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดีครับ